เป็นชื่อของตัวเรานะคะ ที่ขีดแดงๆก็คือให้เปลี่ยนชื่อเนาะ อ่ะทบทวนนะหนึ่งรอบเดี๋ยวจะให้เด็กๆอ่านของตัวเองนะอ่ะตัวแรกนะคะก็คือวอเจียววอเจียวเจียวอะไรชื่ออะไรชื่อของเราอย่างเช่นวอเจียวขิมวอเจียวโอภาแบบนี้นะคะต่อไปตัวที่สองก็คืออันนี้คำว่าปีนี้อายุสิบขวบแล้ว ถ้าใครเก้าขวบก็เปลี่ยนจากเลขสิบเป็นเลขเก้านะคะ อ่าใครสิบขวบก็ใส่สิบขวบก็คือเป็นไม้กางเขนเหมือนเดิมนะคะอันนี้เนาะปีนี้อายุสิบขวบแล้วอ่านว่าจินเหนียนฉือซุยเหรอ จินเหนียนฉือซุยเหรอ โอ้ นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะประโยคที่สามเดี๋ยวเราซื้อจะเขียนคำอ่านให้แป๊บหนึ่งนะคะเราซื้อขออนุญาตทบทวนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขียนคำอ่านให้เนาะคนสำหรับคนที่อยากอยากจะแบบว่าเออฉันไม่ได้เขียนคำอ่านนะคะต่อไปเป็นประโยคที่สามก็คือประโยค我是清迈人我是清迈人ใครจะเอาเป็นคนที่ไหนก็ได้ไม่ต้องตามความจริงจะเป็นคนน่านจะเป็นคนลำพูนจะเป็นคนลำปางเออก็ได้นะคะได้หมดเลยใส่จังหวัดลงไปเนาะใส่จังหวัดลงไปตรงกลางที่เราซื้อใส่สีแดงๆให้นะคะขีดสีแดงๆก็คือให้เปลี่ยนนะต่อไปค่ะฉัน อยู่ที่เชียงใหม่ ฉันอยู่ที่เชียงใหม่นะคะก็คือประโยคนี้ฉันอยู่ที่เชียงใหม่我在清迈我在清迈ฉันอยู่ที่เชียงใหม่เราก็เปลี่ยนนะคะเราก็เปลี่ยนจากเชียงใหม่นี้เป็นลำปางลำพูนอะไรก็ว่ากันไปนะคะที่เราเรียนไปเนาะอ่ะต่อไปนะคะบรรทัดสุดท้ายก็คือ我想去中国อันนี้เปลี่ยนจากจงหัวเป็นจังหวัดได้เลยนะคะฉันอยากไปประเทศจีนนี่หนูเปลี่ยนเป็น我想去曼谷ฉันอยากไปกรุงเทพ我想去หนานปางฉันอยากไปลำปางแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราซื้อจะเขียนคำอ่านให้เดี๋ยวเขียนคำอ่านให้นะแป๊บหนึ่ง ใครที่พร้อมนะคะใครที่พร้อมอยากจะพูดเต็มทีแล้วนะคะให้มันจบๆไปเราซื้อให้จบๆไปหนูจะได้คะแนนเร็วๆเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนกุมภา มีนาอีกเดือนหนึ่งเมษาปิดแล้วนะคะเราปิดถ้าปิดแล้วโรงเรียนปิดแล้วเราจะไม่รับคะแนนหนูแล้วนะ ถ้าเมษาหนูสอบเสร็จแล้วแล้วปิดแล้วเราจะไม่รับคะแนนแล้วนะคะถ้าหนูยังไม่สอบถ้าหนูยังไม่พูดมันจะส่งผลต่อคะแนนหนูนะ อ่านอกจากคะแนนแบบฝึกแล้วก็มีคะแนนที่สอบในห้องนี้แหละนะคะเดี๋ยวเราอาจจะได้เจอกันในห้องเนาะในเดือนหน้าเราจะได้เจอกันในห้องนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้หนูพูดอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่ยอมสอบเพราะฉะนั้นหนูต้องสอบถ้าไม่สอบคือไม่มีคะแนนให้แล้วนะ ของเทอมนี้เราซื้อแทบจะไม่สั่งงานเลยนะคะสอบอย่างเดียวเพราะว่ามันง่ายถ้าหนูไม่ส่งอะไรเลยไม่อะไรสักอย่างก็จะไม่ได้คะแนนขนาดเราซื้อไม่สั่งงานเลยนะเด็กๆจำได้ไหมว่าเราซื้อไม่สั่งงานหนูเลยแทบจะไม่สั่งงานให้สอบอย่างเดียวเลยสิบคะแนนห้าคะแนนก็ว่ากันไปเพราะว่าหนูเวลาให้ทำงานนะคะมาส่งเราซื้อก็ไม่ทำอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยให้สอบในห้องอย่างเดียวแต่บางคนก็ไม่สอบเลยนะเราซื้อช่วยไม่ได้นะเราซื้อไม่ช่วยแล้วนะคะอ่ะโอเคใครที่พร้อมแล้ว อยากจะอ่านให้เราซื้อฟังไม่สอบดีกว่าอยากจะอ่านให้เราซื้อฟังแล้วได้คะแนนไปสิบคะแนนนะคะ
ครูขาอ่านเป็นภาษา
ยกมือไว้รอ
ไทยหรือภาษาจีนเหรอคะ
ภาษาจีนสิคะลูกภาษาไทยไม่ อ่านเป็นภาษาจีนมาให้เราซื้อฟังแปลไม่ต้องแปลอ่านแต่ภาษาจีนล้วนๆไม่ต้องแปลนะคะอ่ะใครสนใจที่จะอ่านแล้วยกมือไว้รอนะคะส่วนใครที่ยังยังไม่อ่าน มาฟังเราซื้ออีกรอบหนึ่งเราซื้อจะทบทวนคำอ่านให้อีกรอบหนึ่งอ่ะโอเค ไปเริ่มเลย อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราซื้อเอาสี สีอะไรเดียว สีน้ำเงินแล้วกันอ่ะ หวอ อ่ะหวอเดี๋ยวซื้อเปลี่ยน อันนี้มันใหญ่ไป เปลี่ยนเส้นแป๊บหนึ่ง
คุณครูค่ะของรอบที่แล้วเราก็จดอะค่ะเนี่ย
อะไรนะคะ
ของรอบที่แล้วเราก็จด
ใช่อันนั้นแหละลูก ใช่รอบนั้นแหละเราจดอันนั้นแหละค่ะแต่รอบนี้เราจะอ่านที่หนูเขียนนั่นแหละเราจะอ่านที่หนูแต่งไปจำได้ไหมหนูแต่งรอบที่แล้วนะลูกฉันชื่อใบบัวฉันชื่ออะไรแล้วแต่ชื่อหนูอ่ะเอาชื่อหนูมาใส่อ่ะเออแล้วก็อ่านของหนูที่หนูแต่งอาทิตย์ที่แล้วนั่นแหละลูกนะคะอันนี้เดี๋ยวเราซื้อจะใส่คำอ่านให้สำหรับคนที่ไม่ได้จริงๆนะเดี๋ยวซื้อจะใส่คำอ่านให้แต่ไอที่ขีดสีแดงๆนั้นหนูจะต้องเติมเองหนูต้องเติมเองเพราะฉะนั้นเราซื้อจะไม่ใส่คำอ่านที่สีแดงๆให้จะใส่คำอ่านเฉพาะที่มันไม่มีสีแดงๆเห็นไหมที่มันไม่มีเส้นแดงๆทับอ่ะเออเดี๋ยวจะให้ดู อ่ะเดี๋ยวซื้อจะเอาออกอ่ะเราซื้อออกให้ก็ได้เดี๋ยวจะงง อ่ะเราซื้อออกให้อ่ะสีแดงนี่เราซื้อออกเฮ้อะ เปลี่ยนเป็น วอเจียวอ่ะวอเจียว วอเจียว วอเจียวนะเราซื้อใส่วอเจียวแล้วนะเด็กดูเองนะคะ อ่ะส่วนอันนี้เราซื้อจะลบ ไม่ลบก็ได้อ่ะไว้ตรงนี้ ต่อไป จินเหนียนหอนอเอียนอเหนียนอ้าวจอจานหาย จินเหนียน จินแล้วก็เหนียน จุดจุดจุด เราซื้อจะไม่ใส่ตรงฉือให้นะเด็กๆต้องเปลี่ยนเองนะคะ อ่ะซุย ละ อ้าวเริ่มอยู่ไหนแล้วอ่ะ ใครพร้อมแล้วยกมือไว้รอเลยจ้าใครเสร็จแล้วจะให้ออกห้องก่อนอ่าใครเสร็จแล้วค่ะจะอู้เสร็จแล้วจะหื้อออกห้องก่อน ใครบอกอู้ก็อยู่ในห้องหันนะคะ เออบอกฮื้อออกมานี่ถ้าบอกอู้จะมาฮื้อออกเนอะ หวอ ชื่อ
เราซื้อเชียงใหม่ออกเสียงยังไงนะคะ
ชิงไม่ลูกชิงไม่ค่ะ
ไม่
ชิงไม่ อืมชิงไม่
ครูคะ
อะ
หนูอยากลองอ่านค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราซื้อเขียนคำอ่านให้เพื่อนแป๊บหนึ่งนะลูกแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ วอ ใจ อ่ะวอใจแล้วก็จุดจุดจุดอ่ะ เห็นไหมเอ่ยเห็นอยู่นะลูกเนาะคำอ่านอ่ะ ไม่ต้องมาแอลเลยเจ้าเหมียวน้อย มีแมวเหมียวอยู่ข้างล่างด้วย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวซื้อเขียนคำอ่านให้เพื่อนแป๊บหนึ่ง หวอเฉียง ชี่นะคะชี่ อ่ะ เพิ่มให้มัน ใหญ่ๆก่อน หนาๆด้วยอ่ะเฉียงชี่ อ่ะให้ดูแล้วนะ อย่าบ่นว่าไม่ได้ไม่รู้เรื่องนะคะอ่ะเราซื้อเพิ่มให้แล้ว เพิ่มให้หนูแล้วนะ เพิ่มตัวใหญ่ให้เลยนะคะ อ่าเพิ่มตัวใหญ่ให้เลยนะอย่าว่าหนูอ่านไม่ได้ค่ะไม่มีข้ออ้างแล้วนะคะไม่มีข้ออ้างแล้วเพราะเราซื้อพิมพ์คำอ่านให้เรียบร้อยส่วนที่เหลือหนูต้องเติม
ครูคะประเทศจีนนี่อ่านว่าไงนะคะ
จงกัวจ้าจงกัว จงกัว จงกัวลูก อ่าไม่มีข้ออ้างแล้วเด้อไม่มีข้ออ้างว่าอ่านไม่ได้แล้วเด้อส่วนอันไหนที่หนูอ่านไม่ได้ถามเราซื้อตอนนี้ได้เลยนะ
ยังประเทศอเมริกาคืออะไรครับครู
อเมริกายังไม่ได้เรียนจ้าเอาที่เรียนพอค่ะ
หวอจ้ายแล้วอะไรเหรอคะหวอจ้ายแล้วคืออะไรต่อคะ
เอาที่เราเรียน วอใจแล้วก็จังหวัดไงคะหนูก็ใส่จังหวัดของหนูไงลูก เราใส่จังหวัดไงจ๊ะ
ก็หวอชื่อลิน
วอชื่อก็ใส่จังหวัดค่ะแน่แปลว่าอาทิตย์แล้วไม่ได้เข้ามาเรียน ใช่ไหม
ได้
อ่ะเราซื้อจะปิดตรงนี้
ตอนนั้นแบตหนูมีไม่ค่อยเยอะอ่ะ
อืม เราซื้อจะปิดตรงสีแดงนะคะเราซื้อจะปิดนะ อ่ะเพราะว่า บางคนงง เราซื้อจะปิดนะ เราจะปิดไว้นะคะ อ่ะ ปิดไว้นะให้หนูเติมเองนะคะให้หนูเติมเอง นี่เราซื้อก็จะปิด ปิดไว้ อ่ะ นี่ก็จะปิดไว้เดี๋ยวจะงงบางคนอ้าวทำไมคำนี้ไม่มีคำอ่าน เพราะว่าให้หนูเติมเองนะคะ อ่ะโอเค ก่อนที่เราซื้อจะให้พูดมีใครจะถามอะไรอีกไหมเราซื้อจะเริ่มพูดแล้วมีใครอยากถามอะไรอีกไหมคะ ไม่ได้ประโยคไหนไม่ได้คำอ่านไหน
ครู วอเชียงชุยนี่คืออะไรเหรอคะ
ครับเลข อายุ
ช่วยฉันอยากไปจ้ะ
เนี่ยครับ
蓝灯。
แปลว่าฉันอยากไปนะคะ我前去แปลว่าฉันอยากไป ไม่ต้องแปลเราซื้อไม่ได้ให้แปลเราซื้อให้พูดให้อ่านของตัวเองบรรณาการว่ายังไงนะ
อายุเก้าปีบอกว่าไงนะครับ
เลขเก้าว่ายังไงนะนับหนึ่งถึงเก้าสิ นับเลขเก้าสิครับลองนับเลขเก้าสิ
จิ๋ว
เออจิวจิวแปลว่าเก้าคำว่าอายุเก้าปีเนี่ยอยู่บรรทัดที่หนึ่งข้างๆกับคำว่าหวอเจี้ยวเราซื้อสอนไปแล้วเป็นประโยคที่สองนะคะเป็นประโยคที่สองเห็นคำว่าจินเหนียนไหมจินเหนียนนั่นก็คือปีนี้อายุกี่ขวบเนี่ยก็ว่ากันไป อ่า ประโยคที่สองข้างๆกับวอ
ถ้าบอกชื่อ
บอกชื่อก็วอเจี้ยวไงคะแล้วก็บอกชื่อตัวเองไงคะ
บอกเป็นภาษาจีนหรือว่าภาษาไทยอะคะ
ชื่อหนูเป็นภาษาจีนหรือภาษาไทยล่ะลูก
ไทยหรืออังกฤษ
อืม ชื่อหนูเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาจีนล่ะ
ภาษาไทยค่ะ
ถ้าเป็นภาษาจีนก็พูดภาษาจีนจ้ะอ่ะก็ภาษาไทยก็พูดภาษาไทยนี่แหละค่ะ ก็ใส่ชื่อเป็นภาษาไทยนี่แหละลูก เพราะว่าส่วนมากแล้วหนูไม่มีชื่อจีนกันถ้าชื่อจีนชื่อจีนของเราซื้อก็คือวอเจี้ยวยีโหร วอเจี้ยวยีโหรแปลว่า ชื่อฉันชื่อยีโหร หนูไม่มีชื่อจีนแน่ๆนะคะบางคนไม่มีชื่อจีนเราซื้อมีอยู่แล้วแต่หนูว่าไม่มีนะคะอ่าไม่มีนะต้องให้คนจีนหรือว่าคนอื่นเนี่ยหรือว่าบางคนมีเชื้อสายจีนก็จะมีชื่อจีนนะคะ
新来。
อ่ะ โอเคพร้อมอย่างมีใครถามอะไรอีกไหมเราซื้อจะเอาคนแรกแล้วนะ พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
บัญชีมา โอเค อ่ะ โอเคนะเดี๋ยวข้างๆเด็กๆซูมดูนะเด็กๆซูมดูข้างๆก็ได้เด้อแล้วซื้อเพิ่มดีกว่าอ่ะเพิ่มเพิ่มอย่างนี้ให้ อ่ะ แล้วเราซื้อก็จะเอานี้อย่างนี้ให้ ให้ดูจังหวัด จังหวัดอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวดูเองเนอะอยู่ข้างๆนะคะเด็กๆดู จ๋า ให้ดูจังหวัดอ่ะ ซูมเอาเองนะเด็กๆซูมเอาเองนะเจ้าลูก ซูมเอาคนเดียวเด้อ
ค่ะ
มา คนที่หนึ่งค่ะคนที่หนึ่งนะจังหวัดอยู่ข้างๆนะคะซูมมาดูเองนะคนที่หนึ่งเด็กชายกฤตที มา
我我
อ่านมาเลยครับห้าประโยค
我叫吉弟弟，今年是今天岁岁了，我我是清迈人我是清迈我是ผา我想去พะเยา
อืม อืม วอใจไปไหนลูกประโยควอใจอยู่ตรงไหนเมื่อกี้หนูบอกวอชื่อวอชื่อสองอันวอใจหายไปไหนหนึ่งอัน
我在清迈ครับ
โอเคครับวอใจเชียงใหม่พี่พีถูกถูกก็ไม่เป็นไรนะลูกนะถือว่าหนูนะคะอ่านได้อ่ะโอเคสิบคะแนนต่อไปนะคะกฤติทีอย่าเพิ่งออกนะลูกรออีกประมาณสิบโมงสามสิบห้าหนูค่อยออกนะคะประมาณสิบโมงสามสิบห้านะหนูดูโทรศัพท์ของตัวเองแล้วบอกสิบโมงสามสิบห้าแล้วหนูค่อยออกนะถ้าเราสมมติว่าออกได้ค่อยออกนะลูกนะเพราะตอนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนดูดูเพื่อนไปก่อนนะคะเพราะว่าบางทีเราจะอาจจะสั่งงานนะอาจจะสั่งงานให้อ่านเพิ่มนะคะต่อไปค่ะวรพัฒน์หอมไม่หายมาลูก
十，十，
我叫ข้าวหอม 今
อืม
年
ยินเหนียอะไรเลขอะไรลูกนับนิ้วเร็ว
九
อืม
岁了。
十，
อืม
我是清迈人，
十，
我在清迈。我想去พะเยา
อ่าพะเยาไปพะเยาเนาะอยากไปพะเยานะคะโอเคต่อไปโซเฟียโซเฟีย
十一，
我叫โซเฟีย
九，
อะไรต่อลูก
今年
十，十，
นับนิ้วเลยลูก
十。
เลขหนึ่งถึงสิบ
十岁了。
อืม
我是เชียงใหม่เชียงใหม่人。我在新
ชิงไม่ลูก ชิงไม่
我在เชียงใหม่
อืม
我我兴趣พะเยา
โอเคไปพะเยาอีกแล้วนะโซเฟียไปพะเยาอีกแล้วนะคะโอเคค่ะ
南奔，
ต่อไปค่ะวิชยาค่ะวิชยา
新来。
ค่ะ
มาเลยลูก
我我叫เฟรนชิพ
เอี้ยว อืม
今年是
ฉือฉือลูกฉือ
十十岁了。
อืม
我是清迈人，我在清迈。我
เสี่ยง
我想去曼
อ่าม่านกูกรุงเทพเนาะอยากไปเที่ยวกรุงเทพนะคะ อยากไปกรุงเทพโอเคปภาวรินทร์พินโนเอก
ค่ะ
มาเลยลูก
我叫ออกัส 今年十岁了。
อืม
我是清迈人。我在清迈。我想去曼谷。
อ่าไปกรุงเทพโซนที่สองแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ พิมรพัฒน์ค่ะ พิมรพัฒน์
ลำพูน
我叫ยิ้ม
南奔。
今年十岁了。
อืม
我是我是清迈人。
อืม
我在清迈。我想去พะเยา
ไปพะเยาอีกคนแล้ว โอเค ต่อไปค่ะณัฐนิชา
新来。
我叫ณัฐนิชา 今年我是清迈人。我在清迈。我想去曼谷。
ไปกรุงเทพอีกคนแล้วนะคะ อยากไปกรุงเทพ ต่อไปนะคะ ยิ่งรักจ้า
我我是ยิ่งลักษณ์
วอเจี้ยว วอเจี้ยวลูก
我叫ยิ่งลักษณ์เหนินเหนียว
จินเหนียน จินเหนียน
เหนียนขอนับเลขแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เก้าภาษาจีนอะไรนะคะครู
เกาว่ายังไงหน้า อี เออซันซื่อนับสิ อี เออ
เออ
ซันซื่ออูลิ่วชีปาแล้วก็อะไรต่อ
จิว
เออ จิวเก้าก็คือจิวลูก
เซอ เซอร์ซุยเลอร์
อ่า
我去เชียงใหม่
清迈。
วอชื่อลูกไม่ใช่วอชื่อวอชื่อ
人我是เชียงใหม่人我
ชิงไม่ค่ะ ไม่ใช่เชียงใหม่ลูกชิงไม่
เชียงใหม่人我在เชียงใหม่
อ่า อืม
我去
我想去
我想去南奔。
อ่าวอเฉียงชื่อหนานเปินลำพูนนะคะ โอเค ยิ่งรัก เอาคะแนนไป ต่อไปจ้ะ ปันนนัทโอ้โอ้เจ็บลูกโอ้แต่แล้วแต่แล้ว
ครู
จ้ามาเลยลูก
我叫ใบบัว今年十今年十岁了。
อ่า
我是清迈。
ชิงไม่เลยลูก ชิงไม่เลยเอ่ย
我是我是清迈人。
อืม
我在
หัวใจอะไรดีจังหวัดลูกจังหวัด
我在
ชิงอะไร
我在清迈。
อืม
我想睡曼谷。
เออ ไปกรุงเทพคนละ โอเค ปันธนัทนะนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้คะแนนก่อน โอเคค่ะ อ่ะ ต่อไปใครเอ่ย ต่อไปเป็นพานุวิทย์
ครูครับแป๊บนึงนะครับมีของมาส่งครับ
อะไรนะลูก
มีของมาส่งแป๊บนึงนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
โอเคครับมาครับ
ครับ
我叫พานุวิทย์
อืม
今年十岁了。
เยี่ยม
我是清迈人。我在清迈。我想我想去南奔。
โอเค หนานเปิ้ลลำพูน อ่ะ ไป ต่อไปเดี๋ยวยังไม่ออกนะคะ รอสามสิบห้าค่อยออกเนาะวสุวัฒน์ค่ะ โอเค อ่ะ เพี้ยนนิดหน่อยแต่ก็ให้นะคะ อ่ะ เต็มไปเลย ค่ะ
我叫มินนี่ 今年十岁了。
อืม
我是清迈人。我在清迈。我想去南方。
เดี๋ยวเชิญช่วยนานปางไปลำปางนะคะเมื่อกี้มีคนไปลำพูนนั้นไปลำปางเนาะอ่ะให้เต็มไปเลยค่ะ ต่อไปประภาดา
ค่ะ 我叫หนูดา
มาเลยลูก อืม
今年最乐โอ้ยไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะขออีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
ได้จ้า พร้อมยังเอ่ย ประภาดาพร้อมไหมลูก ไม่งั้นเราซื้อจะเอากีรติกาก่อนนะ งั้นเอากีรติกาก่อน อ่ะ กีรติกา
我叫มันนี่
อืม
今年十岁了。我是清迈人。我在清迈。我想去曼谷。
เก่งมากเขินป้างอ่ากีรติกาใจเต็ม อ่ะมีใครอีกไหมคะ นอกจากประภาดา มีใครอีกไหม อ่ามีใครอีกไหมอีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวจะให้ออกไปก่อน คนที่เสร็จแล้วเนาะ ส่วนมากก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ คนที่ไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดกรุณาพูดด้วยนะคะ
เอาไว้บนหมอนมันตกค่ะลงบนบกนี่ทีนึงนี่ โอ้โห
อ่ะประภาดาพร้อมยัง
ค่ะ
ประภาดาพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ค่ะมาเลยลูกทีละทีละประโยคก็ได้ไม่ต้องรีบพูดนะคะ ค่อยๆพูด
我叫หนูดา 今年四岁了。
อืม
我是清迈人。我在清迈。我想去พะเยาค่ะ
โอเค อ่าประภาดา โอเคจ้ะ ต่อไป ใครอีก เมื่อกี้มีคนจะพูดอีกมีไหม
ผมครับจอร์จ
เมื่อกี้เห็นใครอะ บรรณาการเหรอ
ครับผม
อ่ะบรรณาการมาจ้า